โดยภาคเช้าเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่าง ทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรคำปาน กัลยาณมิตรอรทัย โจกเบ่งบุญ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญญารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศ สุขบันเทิง และครอบครัวเป็นประธาน ด้านกัลยาณมิตรเพิ่มพูน กัลยาณมิตรพวงพิกุล จันทวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายอุปกรณ์กล้องถ่ายรูป จากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนคณะประธานก็ได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีมุทิตาสักการะหลวงพ่อธัมมชโย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 78 ปี และในโอกาสนี้ทุกท่านยังได้รับชมประวัติการสร้างบารมีของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรม 78 ปีหลวงพ่อธัมมชโย โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรบุญยูรุผักชี ซึ่งผู้แทนคณะประธานได้น้อมนำผ้าบังสุกุลจีวรทอด ณ แท่นศูนย์กลางพิธี ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้า ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากล โดยมีกัลยาณมิตรคำปาน กัลยาณมิตรอรทัยโจกเบ่งบุญ กัลยาณมิตรวรทัยประเสริฐ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียคาถา พร้อมทั้งนำคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่าน ได้ร่วมใจกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ ยังความปลาบปลื้มใจให้สาธุชนที่รับชมผ่านโปรแกรมซูม และที่มาร่วมพิธีกรรมที่วัดเป็นอย่างยิ่งค่ะ